เรื่อยๆนะคะ ฝากไปให้พี่ใหญ่หน่อย ฝากไปให้พี่ใหญ่
ร้อยบางเจ้าก็120กว่าแตงกวา
ต้มแล้วน่ะ
ไม่ต้มแล้วอยู่นี่ค่ะ900ค่ะ
900
ไม่ได้ขายเท่าไหร่นะ วันนั้นที่เราเจอกัน
จีนเป็นไงไหม ปีนี้
เรานั่นแหละ
อยากรู้ว่าขายได้ไม่ได้ ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วไหม พอใช่ไหม ไก่ตัวหมดเลยนี่
ไม่รวมข้างใน
ไม่รวมค่ะแยก
ไม่รวม
ค่ะ อันนี้ก็ต่างหาก
ตรวจสอบตลาดสดที่เมืองบุรีรัมย์ การสินค้าเป็นยังไง
ครับ ผมเรียนว่าทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ท่านอธิบดีกรมค้าภายในเนี่ยท่านได้สั่งการมาอย่างต่อเนื่องนะฮะให้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัด ซึ่งอยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับได้ติดตามสถานการณ์โดยเฉพาะยิ่งในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับซึ่งเมื่อวานก็เป็นวันจ่ายนะฮะก็มีประชาชนมาจับจ่ายเชื้อประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับมาจับจ่ายใช้สอยเพื่อไปไหว้บรรพบุรุษนะฮะในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะฮะจากการติดตามโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับเราก็มีเจ้าที่มาติดตามที่ตลาดสดอย่างต่อเนื่องนะครับในวันนี้เราก็ลงพื้นที่มา ในช่วงที่ อยู่ในช่วงห่วงของเทศกาลตรุษจีนครับก็พบว่า สินค้ามีทั้งปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงนะครับแต่ปรับขึ้นก็เป็นราคา ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารทะเลนะครับซึ่งก็ปรับขึ้นไม่มากประมาณกิโลกรัมละ10 บาทนะครับ สินค้าที่ปรับขึ้นก็จะเป็นพวกกุ้งขาวอะไรต่างๆนะฮะส่วนที่อาหารทะเลที่ปรับลงก็มีนะครับไม่มีเฉพาะขึ้นนะฮะก็ มีพวกปูนะครับแล้วก็ มีหอยนะครับที่ปรับราคาลงด้วยนะครับในส่วนของผักเนี่ยผมเรียนว่า สถานการณ์ผักตอนในขณะนี้ก็มันเป็นไปตามกลไกตลาดนะฮะในขณะนี้มีผลผลิตออกสู่ตลาดค่อนข้างเยอะนะครับราคาผักเนี่ย ได้มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างเกือบทุกตัวเกือบทุกรายการนะครับ เช่นผักชีก็เดิมเราเคยในห่วงของราคาสูงเนี่ย200 กว่านะฮะตอนนี้ปรับเหลือกิโลกรัมละ50 บาทเท่านั้นเองนะแล้วก็ การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะ ผู้ประกอบการบางรายก็บอกว่า ดีกว่าปีที่แล้วนะครับบางรายก็บอกว่าใกล้เคียงนะครับซึ่ง ผมคิดว่าในส่วนของ การบริโภคต่างๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นเนื้อหมูนะครับตอนนี้เนื่องจากว่า มี หมูที่เข้าสู่ระบบค่อนข้างน้อยนะครับประชาชนก็ เห็นว่าราคาอาจจะค่อนข้างสูงก็หันไปบริโภค สินค้าโปรตีนอย่างอื่นด้วยนะครับในขณะนี้อย่างเราก็ได้ติดตามดูแล้วก็ทราบว่าราคา สุกรนะครับโดยเฉพาะสุกรมีชีวิตในขณะนี้นะครับได้มีการปรับตัวลดลงแล้วนะครับจากเดิมที่สูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ110 บาทในหมูมีชีวิตนะฮะตอนนี้ปรับเหลืออยู่105แล้วก็บางรายก็103นะครับซึ่งในการปรับลดลงก็จะส่งผลให้เนื้อสุกรที่จำหน่ายตาม เขียงต่างๆเนี่ยได้มีการปรับตัวลดลงไปด้วยนะครับก็เป็นการที่จะลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผู้บริโภคครับ ครับก็เรียนว่าผักตอนนี้ก็ปรับ ลงเกือบทุกตัวครับอย่างเช่นผักกาดขาวอะไรต่างๆก็ราคาก็ ไม่สูงนะครับในขณะนี้แล้วก็ที่มีกระแสว่า ราคาสูงนะครับตอนนี้ ถ้าซื้อ10 กิโลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ150 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งในพื้นที่บุรีรัมย์เรา ผมคิดว่า ผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะ ไม่ฉวยโอกาสนะครับในการที่จะเอาเปรียบประชาชนผู้บริโภคในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเองก็เน้นย้ำเรื่องของ ให้ผู้ประกอบการได้มีการติดป้ายแสดงราคาให้เห็นชัดเจนครับเพื่อที่จะผู้บริโภคเนี่ยจะได้มีการเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับอันนี้ผมคิดว่าผู้ประกอบการก็คง มีจรรยาบรรณของผู้ประกอบการอยู่ครับ